สวัสดีครับ อยู่กับผม Verz นะครับอยู่ใน map Anime Vanguards นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวโกคูตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นโกคูตัวใหม่ที่มานะครับผม เดี๋ยวไปดูเลยนะครับผม มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นโกคูที่นั่นนะครับ ที่เรามารีวิวนะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตแอดเย็นก่อนนะครับ นี่จะเป็นโกคูอันนี้นะครับ มันก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันนะครับของโกคู นี่ เนี่ยเป็นท่าพลังเอพลังขึ้นเต่าปกตินะครับ นี่เปลี่ยนท่าเป็น Twin Lizard Punch นะครับ มาดูย้ายไปตรงนี้เดี๋ยว นี่ครับเปลี่ยนเป็นท่านี้นะครับ ปึ๊บ ต่อไปเป็น Martial Rush นะครับ เป็นท่าใหม่นะครับ นี่นะครับ ต่อไปท่านี้คือ Lizard Fist นะครับ เป็นท่าใหม่ นี่นะครับ เป็นท่าอะไรเนี่ย ท่าหมัดบัตชิ่งเลนนะครับ ต่อไปเป็นบอลกิงกินะครับ มีมีท่ากดคือบอลกิงกินะครับ เราลองกดกันดู นี่ครับ อ๋อพอพอใช้บอลกิงกิเสร็จมันจะเปลี่ยนเป็นวีต้าเลยนะครับ พอเอานี้ไปชาร์จนะครับ รอดูนะครับ ทำอะไรวะเนี่ย รอชาร์จอยู่นะครับ อ๋อ เมื่อกดเสร็จอันนะ อันนี้ตัวนี้นะครับ มันก็จะ ต้องรอครบสิบสามรอบนะครับ เดี๋ยวรอดูท่าวีต้ากันก่อนนะครับ รอวีต้านะ เฮ้ย รีบตีดี ก็มันปล่อยมันนะครับ รอวีต้ามานะ นี่พอเปลี่ยนเวจิต้านะครับผม มาดูท่าเวจิต้ากันนะครับ นี่นะครับเป็นท่ายิงอะไรไม่รู้นะครับผม ไป last impact นะครับ นี่ท่าประมาณนี้นะ ต่อไป Hellzone Explosion นะครับ นี่ ต่อไป Final Blast นะครับ เป็นท่าลำแสงสุดท้ายนะครับผม รอแป๊บนึง นี่บวกระยะ เอ้ย บวกเวลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้ครับ นี่เป็น Final Blast นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวไปกด auto นะครับ นะมันก็จะเปลี่ยนเป็นโกคูมานะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เขาแบบฟิวชั่นครบกันสิบสามรอบ เอ้ย สลับไปมาครบกันสิบสามรอบเลยนะครับ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ มาลองมาดูกัน นี่ นี่เป็นแบบนี้นะ เฮ้ย อย่างเฟี้ยว นี่นะครับ โอ้ มา สองหมื่นเลยนะครับ อันนี้เวลแค่สิบหกนะครับ นี่ ต่อไปเราจะมายิงท่าพลังขึ้นเต่านะครับ ต่อไปชีเบลดบาเรตนะครับ น่าเป็นการยิงรัวๆนี่ โคตรเฟี้ยวครับ ต่อไปเป็น Assault นะครับ วง วง อุ้ย เป็น เอล อี แบบ ฮะ เอล อี แบบใหม่นะครับ อ๋อ ผ่า ผ่าแล้วก็แตกนะครับผม นี่เป็นชิเบะรัชนะครับ ผ่าไป อุ้ย วงโคตรใหญ่นะครับ วง เอล อี วงกลมโคตรใหญ่นะครับ อุ้ย โคตรเฟี้ยว ถ้าแบบเวลตันน่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่นะครับ เฟี้ยวมากเลย สเปค สเปค เอ่อ นี่ เฮ้ย กดผิด นี่ โคตรเฟี้ยว อ่ะ first person อันนี้ผมเป็น third person นะ โอ้โห ดูไม่รู้เรื่องครับ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปละ เจอกัน